เปิดแอร์ที่เปิดแอร์ พัดลมไม่ทำงานนะพัดลมไม่ทำงาน พัดลมเสียโอเคโอเคพ่อ พ่อ พัดลมไปแล้วนะครับถอดพัดลมมาแล้ว พัดลมที่จะ อ๋อ พัดลมปีกมันจะยาวหน่อย ปีกพัดลมจะ ทำปีกมายาวไปหน่อยออกยากนิดนึงตัวนี้ เออ มันจะติดคอนี่หน่อยนะเนี่ยจะต้องเอามาน้ำให้ชิด ชิดเนี่ยต้องง้างหน่อย ออกยากนิดนึงแต่ว่าไม่เราถึงกับลำบาก ทำปีกมายาวเกินนะปีกยาว พัดลมทำงานแล้วครับพัดลมทำงานแล้ว ความร้อนลดไปเลย ความร้อนลดไปเลย ความร้อนลดจะเมื่อกี้ขึ้นมา สี่ร้อย ลดไปแล้วโอเค